สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ ตอนนี้แนนก็อยู่ที่บ้านสาวเจาะมาเฮ็ดนาแซงเนาะ อันนี้กำลังเริ่มหว่านไฮ่แรกแหกหมานของเฮา ดูดน้ำสระใส่เนาะ เพราะว่าน้ำคลองบ่ทันละเอาขึ้น เฮาดูดน้ำสระขึ้นมาหว่านก่อน เพิ่นกำลังพ่นอยู่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สาวเจาะเพิ่นซื้อเครื่องพ่นใหม่ แต่ว่าปีนี้บ่เห็นหน้าสาวเจาะมาเฮ็ดนานำเด้อ เพราะว่าเพิ่นได้ลูกแล้วเด้อ ข้อยหั้นยังบ่ถ่าย ทันละถ่ายให้เบิ่งเนาะ ลูกแฝด โอ้ แฝดชาย เพิ่นได้อัน หว่างอันมื้อซืนนั่นแหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังอยู่กำอยู่พี่น้องเอ้ย นอนอยู่กำอยู่เนาะ แฝดชาย โอ้ย เป็นตาซังลูกเพิ่นน่ะ น้อยๆ เนาะ เพิ่นได้สองคนเด้ แฝดชายเบอร์ 2 มีแต่เถิก โอ้ โอ้ เอาน้ำมันไปให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ไป ไปเบิ่งนำกัน
สองแก้ว
<laughs> เติมน้ำมันก่อน น้ำมันหมด เครื่องนี้เพิ่นซื้อเท่าไหร่ดิ
จาก 2,800 วะ
เห็นบ่ 2,600
2,600 อีหยังก็
อีชิชิ
โซโล
โซโล โซโล
โซโล
โซโล แสดงว่ามันสา มันบ่ไวเลย มันโซโลเด้ มันสโล
ดูดิ
โอ้ เบิ่งงอกเขา
ยี่ห้อหยังก็โซโล
เออ เอาเหี่ยไปแล้ว
ลงถังน้ำมันซะเนาะ
งอกเขายาวโพด มันเลยเปลืองน้ำมัน มันพ่นบ่อยากออกปานใด
ยี่ห้อโซโล
งอกเขายาว
จักคืนแล้วพากันแช่นี่
สามคืน
สามคืน
มันบ่ออกเสมอ มันออกเสมอกันคักเลย แบบเฮาบ่ได้ห่อ
โอ้ เบิ่งไฮ่นาเด้อผู้ ยาวยาว
เพียงคักขนาด
<laughs> เพียงคักขนาดไฮ่นา ผู้ สามสอบเด้อ ไฮ่นี่หว่านสามสอบพุ้นนะ ผู้ ยาว เบิดน้ำมันจักลิตรแล้ว <coughs> เจ็บคอแล้วบัดนี้
ปาดโธ่ อันนี้แต่มันมีตะแกรงมันดีกว่า
มันบ่มีตะแกรงโซ่แห้งอยู่เนาะ
พอเด้อ
ขี้เหงื่อลง
เข่ามิดเข่าแล้วแหละ เอาไปขี้เหงื่อ
มันเป็นหยังน้ำมันบ่ลงตอนนี้ แปลก
อัดแน่น
ฮะ
อัดแน่น
มันแน่นเพราะ
อากาศบ่เข้า
ເຂົ້າຕາ ເຈົ້າມາ
ຫໍ່ສະໂລ
ຍີ່ຫໍ້ໂຊໂລ. ອ່ານກໍບໍ່ຖືກ ຈັກອີສັງ ອ່ານໄປທຸກທີ. <laughs> ສະຕາດເຄື່ອງ
ເອົາລົງໄໝ
ບໍ່ສັດເລັ່ງ
ເອົາລົງຈຳ ເປີດເຂົ້າແລ້ວ
ນີ້ ສະຕາດ ຕິດເຄື່ອງກໍໄຫຼອາອອກແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ອັນນັ້ນມັນຫຼຸດອອກ ດຽວໆ
ຢ່າພາວ ຢ່າພາວ ຫາຫຼຸດອີກແລ້ວທາງນີ້ ເບິ່ງມັນອອກ ວ້າວ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ເຮັດຄືນັກດຳນ້ຳອອກ <laughs> ກໍລົງໄປດຳນ້ຳ. ຫວ່ານຖີ່ໆເດີ. ຊູສອງນິ້ວແດ່. ໃສ່ເຄື່ອງພໍ່ນມັນກໍໄວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄວ ໄວກວ່າຫວ່ານເນາະ ແລ້ວມັນກໍຊິສະເໝີກັນແດ່ ເວລາມັນອອກກະ. ເຫັນເມັດມັນຕົກບໍ່?
เราต้องได้เซาตลอดเนาะเพราะว่ามันบ่อยากออก หากมันยาวแล้วมันสิตันรูมันลง อันนั้นคือคนยืนเบิ่ง <laughs> ดูดน้ำใส่3มื้อแล้วค่ะก็สิได้หว่านมื้อนี้พี่น้องเอ้ยดูดน้ำซะ เพื่อมันสิทั่วบ่ได้แม่นง่ายเนาะ มันลงในเคิบอันนี้นะ ลงในขี้เคิบอันนี้เพื่อมันสิเต็มก็บ่แม่นง่าย หว่านมาใส่แล้วมันก็โบกโอ้ยดูดมาใส่แล้วมันก็โบกลง
โซโล่
มีแฮงหูได้บาด
รวดเร็วทันใจเร็ว
เป็นอะไร รีวิวเครื่องพ่นได้ไหม
ขาเริ่มจากปั้นแล้ว ขาเริ่มจากปั้นแล้ว
รีวิวเครื่องพ่นได้ไหม
โอ้โห ไอ้ชูชอซีซี
<laughs>
รีวิวเนาะ
ใช้เครื่องพ่นแล้วเป็นอะไร เมื่อย <laughs> เมื่อยมันหนัก
ใครบอดอันนั้นอยู่มันได้หลายบาทเดียว
เออมันไป
แต่มันไว
หลาย
ไว้ก็ว่านบ่
โอ้ ไว้กว่า
ก็ซ้ำสองคนไอ้สามคนเนาะ
ไว้ก็ว่านเพิ่นว่าใส่เครื่องพ่น
สาม
โอ้เหลือยังจังเป่าหนึ่งยังจังอันคอดหนึ่งพุ่น
ว่าเขาเต้นกันได้
อืม
<laughs> ฮ้อนยอดยอดยอดอยู่เด้
หอนกองหอนสารวงแหล้ว
<laughs> มีดนตรีในหัวใจเลยจ้ะฮ้อนเอวไปนำ
อืม โคตรคนไปนำเอ้า
เราบ่เคยใส่เวลามันโสแล้วเรายากเราบ่เป็น เคยใส่แล้วเคย
เออ เอาในเครื่อง
ยังได้อีกบ่ครั้ง
โอ้
ได้อยู่
ว่าแล้ว
มีทั้งเพือกมีทั้ง
เพราะว่าสิ
ไป
ขี้ดิน
ครั้งนี้เฮ็ดลบมันขึ้นลบลงมานี่เนาะ
อืม
เฮ็ดลบลงมาอีก
เจ้าก็เบิ่งแล้วบ่ได้มันนั่น เบิ่งสภาพ
เบิ่งมันมีแต่ย่างมันเป็นหน้ากระดานเลย
เออ
ถ้ามันออกปูดปูดปูดเราเห็นไปนี่ไปเลยยังใครได้เนาะ
โอ้ยเหลื่อมแดดทางนี้เนาะ
อันนี้มันมีบัตรหน่อยบัตรหลายดิ
อืม เดี๋ยวทำนี่นะ
มันอ่อยบ่ได้
ใส่ถอนเป็นอะไร โอ้ย แม่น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  <laughs> บุญบุญบุญ อ้ายดูอ้ายดู <laughs> ปืนได้ยิงเลย
คือว่าย่างมาซื้อนี่
เอ้ยจะไปทางนี้ หนักบ่
ธรรมดา
ธรรมดา
ซ้ำผู้สาวห้านครับผู้สาวห้านหนักกว่า
<laughs>
เห็นไหม ก๊อกหนึ่ง
โอ้เร่งขนาดเลย หว่านสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องให้เดี่ยวเพียวๆไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จบสนิทเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อหากพลุงพลังเบิดแล้วเนาะ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ